เพื่อนๆคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนมา เอส เอส เอ อีกรอบนะคะ เมื่อวานแอนได้ เอส เอส เอ็น card แล้วค่ะ number แต่ว่าพอดูชื่อแล้วเขาเขียนชื่อยังไม่ถูกต้องค่ะ เราก็เลยมาแก้ไขเพราะว่าชื่อกลางของแอนตัวอักษรหายไป สาม ตัวค่ะ ต้องไปแก้แล้วพอเข้าไปดูใน S S อ่า my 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 Social Security ตัวอ่าตัวชื่อกับตัว middle name มันติดกันเลย เราต้องมาแก้ค่ะ วันนี้เราก็มาใหม่ค่ะ มาที่สำนักงาน เอส เอส เอ ใกล้บ้านนะคะ San Luis Obispo เรามาที่นี่เพื่อที่จะมาแก้เอกสารค่ะ วันนี้ก็เรียบร้อยดีค่ะ เข้าไปก็แอนเข้าไปเป็นคิวแรกเลยค่ะ ก็ได้คุยเจ้าหน้าที่ก็น่ารักค่ะ เขาแก้เอกสารให้ แล้วก็ปริ้นเอกสารข้อมูลออกมาทั้งหมดให้เราดูว่าเช็คข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็เช็ค number โทรศัพท์เรา ขอ number โทรศัพท์เราค่ะ เพื่อนๆก็ถ้ามาที่นี่ก็ต้องให้ number โทรศัพท์ด้วยนะคะ ถ้าจะมีอะไรให้เพื่อนมาถึงอเมริกาให้มีหมายเลขโทรศัพท์ส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็เผื่อว่ามีปัญหาอะไรก็ได้มาแจ้งที่นี่ วันนี้แอนก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมค่ะ ว่าเมื่อมีปัญหาให้รีบมาแก้เสร็จเลย ก็ระยะเวลาในการรออ่าหมายเลข เอส เอส เอ็น นะคะ ตั้งแต่วันที่แอนเข้ามาจากเข้ามาที่อเมริกาวันที่ ยี่สิบสี่ แอนได้รับเมื่อวานวันที่ เจ็ด เท่ากับว่าระยะเวลาในการรอของแอนแค่ สิบห้า วันค่ะ สิบห้า วันที่แอนได้อ่าการ์ด เอส เอส เอ็น number นะคะ หลังจากที่แก้เอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะส่งให้แอนได้รับการ์ดใบใหม่นะคะ ภายใน สอง สัปดาห์ แต่ว่าหมายเลขคือหมายเลขเดิมที่เราได้ หมายเลขนั้นจะเป็นหมายเลขประจำตัวแอนไปตลอดชีวิตนะคะ
วันนี้แอนมาถึงประมาณ สิบ โมงนะคะ ก็เข้าไปกลายเป็นคิวแรก ก็เดี๋ยวอธิบายเพื่อนๆก่อนนิดนึงค่ะ เข้าไปเราก็กดบัตรคิว พอกดบัตรคิวแอนก็ไปนั่งกรอกเอกสารข้อมูลต่างๆ ที่ที่เขาอ่ามีมีฟอร์มไว้ค่ะ ก็ยังกรอกไม่เสร็จไม่เรียบร้อยดีค่ะ คุณเจ้าหน้าที่ก็เรียกแล้วค่ะ เรียกเข้าไปก็ไปคุย แอนก็คุยเองนะคะ สามีก็นั่งอยู่ข้างๆ คอยคอยดูว่าแอนจะคุยได้ไหม แอนก็คุยเอง แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาเขาเข้าใจค่ะว่า เอกสารแอนไม่ไม่ถูกต้อง แอนก็ยื่นใบอ่าบัตร เอส เอส เอ็น number นะคะ การ์ดที่เขาส่งมาให้ ที่มันไม่ถูกต้องตรงไหนอธิบายเขาแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตค่ะ คุณเจ้าหน้าที่เขาเข้าใจเขาแล้วค่ะว่าข้อมูลแอนไม่ถูกต้อง คุณเจ้าหน้าที่ก็ขอรายละเอียดข้อมูลเราค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ แล้วก็เช็คข้อมูลแล้วนั้นก็ปริ้นเอกสารออกมาให้เราดูว่าข้อมูลเราถูกต้องไหม พอเมื่อเราถูกต้องแล้ว เขาก็จะส่งเอกสารตัว S อ่าบัตร เอส เอส เอ็น number เนี่ยค่ะใบใหม่มาให้เราภายใน สอง สัปดาห์นะคะ แล้วเขาจะมีเอกสารให้เรามาใบหนึ่งค่ะ ถ้าในเคสที่ว่าเอกสารเราใบ เอส เอส เอ็น number ไม่สามารถส่งให้เราภายใน สอง สัปดาห์ให้เราไปติดตามอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็บัตร เอส เอส เอ็น นี่นะคะ จะสามารถทำได้ทำใหม่ได้ภายใน เอ่อหนึ่งปีเนี่ยทำได้ไม่ไม่เกินสามครั้ง แล้วก็ตลอดชีวิตของเรานะคะ จะทำได้ไม่เกินสิบครั้งค่ะ พอติดต่อเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเดินดูที่เอ่อเนอร์เซอรี่นะคะ ไปดูต้นไม้กันค่ะเพื่อนๆ
ต้นเล็กๆ
Sage.
Pepper Sage Cucumber อือฮึอืม มิ้นท์นี่ไง mint mint how much herb
Yeah. Mints. Strawberry mint. You get different mints.
Mint มีหลายๆมิ้นท์เลยค่ะ
Spearmints.
spearmint สะระแหน่
Rosemary.
Rosemary home แพทริสอ่ามาเรีย a lot เลย
Yeah, big one. Here, man. Tabasco, Cheyenne, Thai.
ระดับความ เผ็ดค่ะ
Here's here's your Thai right here.
Yeah.
And you want hotter? They got it right there.
อ๋อ
Yeah.
ดูไกลๆเหมือนดอกดาวเรืองนะคะ ไม่ใช่แต่อันนี้คือดอกดาวเรือง ดอกใหญ่มากเลยดอกดาวเรือง
อยากจะปลูกอะไรเราก็มาเลือกเมล็ดพันธุ์แล้ว
Got good tomatoes.
เขือเทศ ดอกไม้
Chili pepper.
พริก กระเจี๊ยบ สลัด เอ่อ eggplant มะเขือยาว
Mm-hmm.
มะเขือ
คลิปนี้เอ็นก็พาเพื่อนๆไปทำธุระที่ เอส เอส เอ นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็พากันมาเดินชมดอกไม้สวยๆค่ะ ก็เก็บภาพดอกไม้สวยๆ หน้าตาน่ารักแปลกหูแปลกตามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แอนก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ก็เดินดูเนอร์เซอรี่ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ราคาแต่ละชิ้นนี่ก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะคะ ก็เมื่อเทียบกับเงินไทยอะค่ะ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งปรับตัวได้ก็คงจะเข้าที่เข้าทางค่ะ ตอนนี้แอนก็ยังใหม่กับที่นี่อยู่ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการเรียนรู้และใช้ชีวิตเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้แอนขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆท่านมีความสุขค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนทุกคนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ